คดีดังคดีแรกนะครับเป็นคดี คดีน้องหญิงนี่ผมมีคำพิพากษาฎีกาฉบับเต็มเลยนะ คุณอัจฉริยะเขาส่งมาให้อันดับแรกต้องกราบขอบพระคุณคุณอัจฉริยะเพื่อนรักผม ซึ่งเข้าไปช่วยน้องหญิง นะครับในการจัดหาทนายในการร้องขอความเป็นธรรมต่างๆ นะครับนะและก็ในการประสานงานกับอัยการศาลสูง คดีนี้อัยการศาลสูงเป็นคนทำคดีจนชนะตำรวจเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานอัจฉริยะไปช่วยสนับสนุน นะอัจฉริยะก็ได้เครดิตแต่คนที่ว่าความคืออัยการศาลสูงจนชนะ และตำรวจด้วยนะครับ ตำรวจด้วยนะครับ เข้าใจนะครับ คำพิพากษาฎีกาที่180 1810/64เป็นคำพิพากษาคดีความผิดต่อชีวิตและเสรีภาพ นะมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับศาลตัดสินทั้งหมด62หน้า อัจฉริยะส่งมอบให้ผม นะครับ นะเห็นไหมก่อนจะจัดรายการก็ทำการบ้องการบ้านหน่อยผมก็ได้อ่านคร่าวๆ นะครับก็อยากจะมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในคดีน้องหญิงเนี่ยคดีนี้มันไม่มีประจักษ์พยาน เอาผมจะอธิบายสั้นๆง่ายๆคือคดีน้องหญิงมันไม่มีประจักษ์พยานคล้ายๆกับคดีน้องชมพู่เลยไม่มีประจักษ์พยาน เพราะฉะนั้นคดีน้องหญิงคดีน้องชมพู่เนี่ยมันจึงจะสามารถเอาไปเทียบเคียงกันได้ ไม่มีประจักษ์พยานเหมือนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้น คดีที่ไม่มีประจักษ์พยานเนี่ยศาลฎีกาก็ตัดสินแล้วครับคดีน้องหญิงเนี่ยครับว่าถึงแม้ไม่มีประจักษ์พยานก็จำคุกตลอดชีวิตได้ นะครับ คดีคุณหมอวิสุทธ์นะกับคุณหมอผัสพรไอ้ที่ฆ่าหันศพจำได้ไม่มีประจักษ์พยานศาลก็ประหารชีวิตได้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคดีนายชัยพลกับนางแตน ก็ให้ดูคดีนี้ไว้ว่า นะถึงแม้จะไม่มีประจักษ์พยานว่า นายชัยพลพาน้องชมพู่ นะ ขึ้นไปบนเขาและทิ้งจนตาย นะครับตามที่อัยการฟ้องแต่ ถ้าอัยการคดีน้องชมพู่สามารถนำสืบได้ว่า มีพยานหลักฐานอื่นที่มา ทดแทนกับประจักษ์พยานได้ และฟังได้ว่านายชัยพลทำผิดจริงนายชัยพลก็โดนจำคุกตลอดชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นนายชัยพลเนี่ยมาดูรายการทนายคลายทุกข์บ้าง อย่าไปดูรายการประเภท นะเชียร์นายชัยพลอย่างเดียวไอ้พวกนั้นน่ะเหนื่อย นะมาดูกองแช่งมั่ง มาดูรายการที่เห็นต่างจากนายชัยพลเช่นรายการทนายคลายทุกข์หรือรายการ โคนันเมืองไทยบ้าง จะได้รู้ กองเชียร์เนี่ยมันเชียร์อย่างเดียวอะ เชียร์สู้คดีเชียร์อะไรต่างๆไว้สุดท้ายแล้วเป็นยังไงล่ะดูคดีน้องหญิงเป็นยังไงล่ะครับ นะทนายความคดีนายชัยพลคดีน้องชมพู่กับทนายความในคดีน้องหญิง นะ ทนายความจำเลยคนเดียวกันใช่ไหม ลีลาการต่อสู้เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันเป๊ะ ท่วงทำนองในการต่อสู้การเคลื่อนไหวทางการกลยุทธ์เหมือนกันเนี่ยทนายชุดเดียวกัน นะลีลาการนำเสนอของทนายความในคดี น้องหญิง กับลีลาการนำเสนอ ทนายความในคดีลุงพลเป็นทนายความคนเดียวกันลีลาเหมือนกัน ลองไปดูรายการโหนกระแสลีลาเหมือนกันเลยทนายความคนนี้ นะจับทางได้ไม่ยากอัจฉริยะบอกจับไม่ยากลีลาเหมือนเดิม นะ ลีลาเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกนะครับคดีน้องชมพู่กับคดี น้องหญิง มีลักษณะเหมือนกันคือไม่มีประจักษ์พยาน มีนักกฎหมายทนายความบางคนบอกโอ้ยคดีน้องหญิงกับคดี น้องชมพู่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย <laughs> เราต้องพูดความจริงเรามาออกสื่อเหมือนกันเลยครับไม่มีประจักษ์พยาน พอไม่มีประจักษ์พยานปุ๊บนะจำเลยในคดีน้องหญิง ไปเจอทนายความคนหนึ่ง นะ คนไหนก็ไม่รู้ว่าที่เป็นข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าสู้ได้สู้ได้สู้ไปสุดท้ายเป็นไงฮะ ศาลชั้นต้นชนะ ศาลอุทธรณ์ ตลอดชีวิตศาลฎีกาตลอดชีวิต เพราะเหตุผลเดียวในการที่ทนายความท่านนี้ในการสู้คดีตามที่ติดตามข่าวคือไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีใครรู้เห็น จำเลยคดีน้องหญิง เอาค้อนหรือเอาคันเกียร์ทุบหัวน้องหญิงจนตายเห็นนะมีช่องว่าง นะไปเจอทนายความคนนี้บอกว่าสู้ได้เพราะไม่มีประจักษ์พยานคดีลุงพลเหมือนกัน ทนายความคนเดียวกันบอกว่าอะไรโอ้โห นะครับไม่มีใครเห็นลุงพลขึ้นเขาไม่มีใครเห็นลุงพล ใช้ อุ้มเด็กไปทิ้งบนยอดเขา เป็นไงลีลาเป็นไงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทนายความก็เป็นไงคนเดียวกันชุดเดียวกัน ทีมเดียวกันทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนายชัยพลกับนางแตน ว่า มันมีอะไรที่เหมือนกัน แล้วพยายามติดตามรายการทนายคลายทุกข์รายการโคนันเมืองไทยของอัจฉริยะ นายชัยพลกับนางแตนจะได้ความรู้อย่าไปฟังรายการที่เชียร์คุณ นะเชียร์อย่างเดียวไม่เคยบอกเลยไม่เคยตำหนิติเตียนไม่อะไรเลยอันนี้คือให้ข้อคิด เพราะฉะนั้นไม่มีประจักษ์พยาน ก็ติดคุก นะครับ นะ ไปดูครับคดีหมอพิสุทธิ์ หมอวิสุทธิ์ ที่โดนกล่าวหาฆ่าเมียตายหั่นศพอันนั้นก็ไม่มีประจักษ์พยานก็ประหาร คดีน้องหญิงจำคุกตลอดชีวิตศาลชั้นต้นชนะศาลอุทธรณ์ตลอดชีวิตศาลฎีกาตลอดชีวิต นะไปดูคดีเอมี่ นะยาเสพติดก็ทนายความคนเดียวกัน ศาลชั้นต้นชนะโอ้โหเอาไปแถลงข่าวใหญ่โต ศาลอุทธรณ์เป็นไงโอ้โหนะ ตลอดแล้วก็ลดโทษเหลือ33 ปี 4 เดือนถ้าผมจำไม่ผิดสุดท้ายเป็นไง นะจำเลยไม่ทราบไปไหนไม่รู้ไม่ได้มาฟังคำพิพากษาแล้วก็หายไปเพราะฉะนั้น นะครับให้ดูไว้ นี่ก็คือเทียบ2คดีดัง นะโดยทนายความชุดเดียวกัน นะครับนะแล้วเราไปดูการให้สัมภาษณ์ของทนายความจำเลยในคดีน้องหญิงกับคำให้สัมภาษณ์ของทนายความในคดีนายชัยพลเหมือนกันลีลา นะครับลีลาเหมือนกัน นะครับนะส่วนผลคดีของนายชัยพลจะแพ้ชนะ นะรอศาลตัดสิน อันนี้ข้อแรกคือไม่มีประจักษ์พยานเพราะฉะนั้นไม่มีประจักษ์พยานไม่ใช่ว่าจะไม่ติดคุก <laughs> นะอันที่สอง คดีน้องหญิงกับคดีนายชัยพล คดีน้องหญิงนะครับ โจทก์มีหมอจากอะไร ส่วนราชการนะผมอ่านคร่าวๆน่าจะมาจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มาจาก โรงพยาบาลต่างๆ นะครับอ่านคร่าวๆนะ หมอของโจทก์ก็หลายปากแต่เป็นหมอที่มาจากหน่วยงานของรัฐ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินิติวิทยาศาสตร์อะไรทำนองนี้แหละนะประมาณนี้แหละนะเท่าที่อ่านคร่าวๆนะผิดขอโทษด้วยเดี๋ยวจะไปอ่านใหม่มันเยอะเหลือเกิน เพิ่งได้มา เมื่อวานนี้อัจฉริยะให้มาต้องขอบคุณแหล่งข่าว คนสำคัญของผม หมอของทางราชการในการตรวจศพ จำเลยก็ไปเอาหมอมาบานเลย หลายปากเหมือนกัน นะ ตอนแรกๆดูข่าวเขาบอกจำเลยในคดีน้องหญิงนี่ยากจนแต่ทำไมสามารถเอาหมอเอาผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากมาได้ ก็เพราะ ทนายความจำเลยก็คือทนายคนนี้ก็เป็นทนายชุดเดียวกันกับทนายลุงพลเหมือนกันก็จะมีอาจจะ มีอะไรมี connection หรือสามารถติดต่อหมอพวกนี้มาได้อย่างไรอันนี้เราไม่ทราบ นะก็สามารถหาหมอมาสู้ได้อะพูดง่ายก็เก่งนะหาหมอมาได้ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะ แต่หมอของจำเลยเนี่ยเท่าที่ผมติดตามข่าวนี่รู้สึกว่ามันจะ ไม่ได้ผ่าศพเองนะ หมอที่ผ่าศพคือหมอของทางราชการ ส่วนหมอที่จำเลยหามาเนี่ยเขาดูจากภาพถ่ายอย่างเดียว นะครับ อันนี้คืออธิบายนะ หมอโจทก์เนี่ย หมอของคดีน้องหญิงเนี่ย ดูจาก การผ่าศพจริงๆ แต่หมอจำเลยหามาเนี่ยเป็นหมอที่ดูจากภาพถ่าย นะมีหมอหลายปากเนี่ยมีทั้งจุฬา นะ มีทั้งสถาบันอื่นอะไรต่างๆเนี่ยจำเลยเข้ามาเนี่ยจำเลยเก่งนะ เนี่ยทนายเขาไปหามาเนี่ย นะหมอโจทก์ เป็นคนผ่าศพหมอจำเลยคือหมอเอกชนจำเลยไปหามาไม่ได้ผ่าศพจำเลยต่อสู้ว่าเฮ้ยการ พิสูจน์การตายเนี่ยนะ เอาพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันนะเอาภาษาชาวบ้านแล้วกัน การจะพิสูจน์การตายว่าเนี่ยน้องหญิงเป็นอะไรตายเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปผ่าศพหรอกแค่ดูภาพก็รู้แล้ว นะครับ เขาสู้แนวนี้นะครับจุกรูนะโดยอ้างว่าต่างประเทศก็ทำเหมือนกันสมเหตุสมผลเหมือนกัน นี่คือแนวการต่อสู้ว่าเฮ้ยไม่ต้องผ่าศพหรอกแค่ดูภาพก็รู้แล้ว ว่าเป็นอะไรตายสามารถแปลเขาเรียกอะไรแปลผลได้นะภาษาทางการแพทย์เขาเรียกแปลผลเท่าที่ผมอ่านในคำพิพากษาในการ ศาลชั้นต้นก็ไปเชื่อครับ นะไปเชื่อทางจำเลยทนายความจำเลยเนี่ยทนายชุดเดียวกับทนายชัยพลเนี่ย ก็ไปเชื่อก็ จำเลยก็ยกฟ้อง ชนะไปพอมาศาลอุทธรณ์ศาลฎีกากลับเลยครับ เห็นไหมศาลชั้นต้นเชื่อศาลอุทธรณ์ตลอดชีวิต ไม่เชื่อ เชื่อหมอของ หน่วยงานราชการที่ผ่าศพ ไม่เชื่อหมอของจำเลยที่ดูแต่ภาพ นะครับ ก็จำคุกตลอดชีวิตทั้งศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาชุกรูนะครับอันนี้คือให้ความรู้ไงเพราะฉะนั้นหมอผ่าศพจึงมีความสำคัญมาก นะครับมีความสำคัญมาก เทียบกับคดีนายชัยพล นายชัยพลนี่หมอของทาง นิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลรัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ ทั้งผ่าทั้งชันสูตรกันละเอียด เท่าที่ทราบนายชัยพล ก็ได้ทนายชุดเดียวกันและหมอชุดเดียวกันในการจัดหาหมอมาเท่าที่ผมติดตามข่าวนะ ถ้าไม่เป็นความจริงต้องกราบขออภัยด้วยก็ปรากฏก็ไปเอาหมอมาเหมือนกัน ก็ไปหมอที่ว่าไม่ได้ผ่าศพอะแต่มาดูจากภาพ แล้วก็วิเคราะห์ว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ที่เขาเรียกว่าแปลผล นะแปลผลจากภาพ นะครับแปลผลจากภาพ นะครับเหมือนกันครับเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้น การพิจารณาคดีของนายชัยพลเนี่ย ก็ต้องเทียบเคียงจากคำพิพากษาฎีกาที่ 1810/64 คดีน้องหญิง ผมก็เชื่อเลยนะครับว่า นะ การรับฟังพยานหลักฐานในคดีน้องหญิงเนี่ยก็จะเป็นบรรทัดฐานเพราะเป็นคำพิพากษาของศาลสูงสุด คดีนายชัยพลก็จะคล้ายๆกันก็จะไม่เชื่อ ผลการชันสูตรของ หมอจากตำรวจและก็นิติวิทยาศาสตร์หรือโรงพยาบาลของรัฐ ซึ่งเป็นคนกลางไม่ได้มีส่วนได้เสียเลยแต่หมอที่จำเลยหามาเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าจำเลยไปจ้างมาหรือมาฟรีหรือเปล่า แต่มาฟรีพี่น้องเชื่อไหมล่ะครับหมอ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจำเลยหามาเนี่ย ต้องจ่ายค่าจ้างไหม หรือมาฟรีแต่ศาลก็ต้องมองว่าเนี่ยเป็นหมอที่จำเลยหามา น้ำหนักความน่าเชื่อถือมันจะน่าเชื่อถือเท่ากับ หมอของโรงพยาบาลของรัฐซึ่งเป็นคนกลางหรือไม่ นี่ให้ความรู้นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์จากรายการทนายคลายทุกข์เพราะเราตรงไปตรงมานะครับ นะ เพราะฉะนั้น คดีของนายชัยพลน้องชมพู่กับคดีของ น้องหญิง จึงมีมาตรฐานในการสืบพยานเหมือนกัน นะนักกฎหมายทนายความบางคนบอกไม่เหมือนกันไม่ใช่อันนี้ก็เนี่ยผมแย้งเลยผมเห็นต่างเลยเพราะฉะนั้น ศาล เขาก็ต้องเชื่อหมอของโรงพยาบาลของรัฐเป็นหลักเพราะเขาเป็นคนผ่าศพไอ้นี่แค่ดูแค่ภาพถ่าย นะครับ เข้าใจนะฮะ และคดีน้องหญิงเนี่ยปรากฏหมอที่จำเลยพามา ดันไปเบิกความ นะ เจือสมกับ นะ หมอของฝ่ายโจทก์อีกมีหมออยู่คนหนึ่งแต่ผมไม่บอกแล้วกันว่าชื่ออะไรจากอะไร ซึ่งหมอของจำเลยไม่เคยรู้จักมีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยที่หนึ่งมาก่อนและก็เป็นหมอของจำเลยด้วยดันไปเบิกความ เจือสมหรือสอดคล้องกับหมอของโจทก์ มันก็ยิ่งทำให้พยานโจทก์หรือหมอของโจทก์มีน้ำหนักมากขึ้นเลยลงโทษว่าจำเลยทำผิดจริงและจำคุกตลอดชีวิต นะครับนะ เนี่ยไปสอดคล้องเนี่ยในคำพิพากษาสอดคล้องสอดคล้องสอดคล้องก็เรียบร้อยเจือสม นะครับ ส่วนหมอของจำเลยที่ไปเบิกความในศาลเนี่ยที่จำเลยหามาเนี่ยนะไม่ได้ผ่าศพเนี่ยดูแต่ภาพเนี่ย ถึงแม้จะมีคำเบิกความบางจุด ที่แตกต่างกับของโจทก์ นะ ก็ไม่ใช่ข้อพิรุธ ที่จะยืนยันว่า จำเลยที่หนึ่งในคดีนี้ ไม่ได้ทำร้ายผู้ตายนี่ในคำพิพากษาอยู่ในหน้าที่57บรรทัดที่3ตั้งแต่บรรทัดล่างขึ้นมา คือถึงแม้หมอของจำเลยที่เบิกความแตกต่างไปเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นพิรุธอะไร ไม่ได้สงสัยอะไรอะนะครับเพราะฉะนั้นคดีนายชัยพลก็ไปดูเทียบกับ คดีน้องหญิงแล้วกันว่ามันเพราะฉะนั้นเอาหมอมาเยอะ นะเอาทนายระดับเทวดา มาว่าความ นะถ้าพยานหลักฐานของอัยการโจทก์แน่นหนาก็จำคุกตลอดชีวิต นะครับนะเพราะว่าลักษณะสองคดีนี้ การชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานและการรับฟังเนี่ย มันแนวเดียวกันเลย แนวเดียวกันเลย เพียงแต่คดีน้องหญิงเนี่ยเขากล่าวหาว่านะ ฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายคือฆ่าผู้หญิง ใช้ของแข็งทุบหัวอะไรทำนองเนี้ย จำเลยต่อสู้ว่ากระโดดลงจากรถตกรถอะไรก็ว่ากันไปนะ ส่วนคดีนายชัยพล อัยการเขาฟ้องเขากล่าวหาว่าอันนั้น ฆ่าเด็กตาย นะครับโดยเล็งเห็นผลลักษณะข้อหาเดียวกัน ชัยพลเนี่ยว่างๆมาฟัง ทนายเดชาพูด อย่ามีอคติแล้วคุณจะเห็นเลยว่าคุณเอาไปใช้ในการสู้คดีได้แต่ถ้าทำผิดจริงนะรับสาภาพดีกว่า จะได้รับการลดโทษ นะครับ นะจะได้รับการลดโทษเหมือนกับมือปืนในคดีหมอนิ่ม รับสารภาพก็จำคุกตลอดชีวิต สักพักเดี๋ยวลดโทษเดี๋ยวก็ได้ออกแล้วติดคุกก็ประมาณสัก10 ปี15 ปีก็ออก เพราะฉะนั้นชัยพลฟังอยู่คดีน้องชมพู่ก็ต้องไปดูว่าตัวเองอะ ทำผิดหรือเปล่า ถ้าตัวเองทำผิดตัวเองก็ รับสารภาพ อย่าไปคิดว่าเฮ้ย ไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นขณะพาขึ้นเขา อย่าไปคิดว่าโอ้โห มีหมอตั้งหลายปากมาช่วยแล้ว สามอย่าไปคิดว่าเราได้ทนายเก่งมากเลยเป็นทนายชุดเดียวกับคดีเอมี่เป็นทนายชุดเดียวกับคดีน้องหญิง นะ เราคิดว่าเราสามารถชนะคดีได้แน่พยานหลักฐาน ไปไม่ถึงเรา นะเราต้องสู้ แล้วเราดูสุดท้ายเนี่ยคดีเอมี่เป็นไง คดีน้องหญิงเป็นยังไง คดีลุงพลจะเป็นอย่างไรเนี่ยลุงพลก็ลองไปคิดดูนายชัยพลฝากไปคิดดู นี่ผมฝากให้ข้อคิดนะ ได้ข่าวว่านายชัยพลเดินทางมากรุงเทพ พรุ่งนี้เช้าเป็นโจทก์เบิกความที่ศาลอาญาดำเนินคดีกับเพื่อนรักผมอัจฉริยะเรืองรัตนพลที่ศาลอาญา 9 โมงเช้าชัยพลมาที่ศาล ชัยพลฟังไว้ ที่ผมพูดเนี่ยถ้าอะไรไม่ถูกต้องค้านได้เลย นะเพราะฉะนั้น ให้ดูคดีหมอนิ่ม นะ ที่ถูกกล่าวหาว่าจ้างวานฆ่า นะ สามีตัวเองอะนะครับมือปืนนะครับที่คนยิงเนี่ยและคนซ้อนท้ายรับสารภาพจำคุกตลอดชีวิตตอนนี้ก็ลดโทษเดี๋ยวก็ออกแล้ว นะครับ อันนั้นมีประจักษ์พยาน คดีหมอนิ่มมีประจักษ์พยานอันนั้นไม่รอดจับมือปืนได้มีคำซัดทอด จบอันนั้นไม่ค่อยมีอะไร แต่คดีน้องชมพู่ แต่ครับกับคดีน้องหญิงเนี่ยคล้ายกันเลย คล้ายกันทุกอย่างเลย ลีลาการดำเนินคดีเนี่ยอัจฉริยะเพื่อนผมเนี่ยบอกจับทางได้เลยเดาใจไม่ยาก ทนายชุดเดิมลีลาการให้สัมภาษณ์เหมือนเดิมไปดูการออกทีวีเนี่ย นะออกตัวแรงเหมือนกัน นะศาลชั้นต้นชนะ พอมาศาลสูงเรียบร้อย ให้ดูคดีเอมี่ดูการให้สัมภาษณ์ดูการแถลงข่าวดูลีลาการต่อสู้ยิ่งคดีน้องหญิงกับคดี น้องชมพู่นี่โอ้โหน้องหญิงกับน้องชมพู่นี่เหมือนกันเลย ลีลาการต่อสู้แนวเดียวกันเลยการให้สัมภาษณ์ไปเอาเทปเก่าๆเนี่ยมาเนี่ยอัจฉริยะเนี่ยเขาเอามาวิเคราะห์หมดเลยว่าการให้สัมภาษณ์ของทนายความของจำเลยในคดีน้องหญิงกับ จำเลยในคดี น้องชมพู่แล้วก็ดีเอมี่เหมือนกันเลย นะชั้นต้นชนะพอชั้นอุทธรณ์ฎีกาเรียบร้อย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้วิเคราะห์ให้เห็นเลย นะครับ จบไปแล้วนะครับคดีน้องชมพู่กับคดีน้องหญิงเป็นไงได้ความรู้ไหม เพราะฉะนั้น นะฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่เคารพ ถ้าคุณทำผิดจริง นะ ถ้าคุณทำผิดจริงนะ คุณควรจะรับสารภาพสำนึกในสิ่งที่คุณทำศาลจะลดโทษ ให้นึกถึงคำพูดชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เขาติดคุกมา 2-3 รอบแล้วเขาบอกว่าอะไรสู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณจุกรู ชูวิทย์เป็นคนที่ผ่านโลกผ่านอะไรมาเยอะเขาเคยติดคุกติดตารางมา เคยเลือกทางเดินผิดพลาดหรือบาเบียบ้างอะไรต่างๆคือเขาติดมาคุกมา2 รอบถ้าผมจำไม่ผิดนะจำผิดก็ต้องขอโทษเฮียชูด้วยก็รู้จักกันนะ ชูวิทย์ให้ข้อคิดดีนะครับว่าถ้าเราทำผิดจริง นะครับเรารับสารภาพศาลท่านจะเมตตา เราอย่าไปหลงเชื่อ ทนายหรือนักกฎหมายหรือใครแม้กระทั่งอาชีพผมหรือแม้กระทั่งตัวผม นะ ว่าให้สู้คดีไม่มีใครเห็นเราตอนฆ่าไม่มีประจักษ์พยานเห็นเราตอนกระทำความผิดสู้ดีกว่าเผื่อรอด นะหรือบางครั้งบอกว่าต้องเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี นะ เราแพ้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็คืออะไรชีวิตของลูกความเป็นเดิมพันเราแค่ เราต้องเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีเราต้องดันลูกความให้สู้จนถึงที่สุดแต่สุดท้าย อบอุ่นในโลกออนไลน์เดียวดายหน้าบัลลังก์ถึงวันฟังคำพิพากษา นะคดีน้องหญิง อัจฉริยะบอกว่า จำเลยมาศาลหรือว่าจำเลยอยู่ในเรือนจำไม่รู้แต่เท่าที่ทราบมามีทนายความไปศาลหรือไม่ในคดีน้องหญิง ลองไปดูนะฮะ ทนายความที่เคยอยู่เคียงข้างเราวันนั้น ไปศาลหรือเปล่า ถึงวันนั้นเราจะเดียวดายในวันที่ศาลมีคำพิพากษา นะครับ ที่ทำผิดจริงรับสาภาพ ทนายไม่ได้ติดคุกกับเราด้วยคนที่ติดคุกคือเรา คนที่ต้องติดคุก คือตัวเราและเราต้องติดคุกหนักเพราะศาลเห็นว่าเราไม่ได้สำนึกเลยเราก็โดนลงโทษสถานหนัก เงินค่าทนายเราก็ต้องเสียไปคุกก็ต้องติด และเราก็ต้องโอ้โหทนทุกข์ทรมานหลายปีแต่เราตัดสินใจรับสารภาพจบ เชื่อผม สู้ติดแน่ นะติดแน่ๆถ้าทำผิดแล้วยังสู้ แพ้นี่ติดนานเลยไม่มีเหตุลดโทษ รับสารภาพติดพอประมาณ ศาลใช้มาตรา78ดูคดีเอ็กซ์จักริด นะครับหมอนิ่ม ศาลยกฟ้องเพราะยังมีข้อสงสัย นะ ไม่น่าจะเป็นคนจ้างวานฆ่าเพราะอะไรหลังจากทะเลาะกันยังไปเยี่ยมผัวที่เรือนจำนะยังมีเพศสัมพันธ์กัน ก็แสดงว่าไม่น่าจะเป็นคนจ้างวานฆ่านะก็คือแม่ยายจ้างวานฆ่าแม่ยายก็ยอมรับไม่เป็นไร แม่ยายจ้างวานฆ่าโดยทั่วไปคดีพวกนี้ต้องประหารสถานเดียวมาตรา289แต่ศาลบอกว่าอะไรทำเพราะความ เจ็บใจทนทุกข์ทรมานลูกสาวคนเดียวถูกลูกเขยทำร้ายร่างกายเคยใช้อาวุธปืนยิงอะไรต่างๆทนทุกข์ทรมานกลัวว่าต่อไปจะมาฆ่าลูกตายก็เลยคิดมากก็เลยไปจ้างมือปืนมายิง นะ ศาลอุทธรณ์ลดโทษ1 ใน 3จากประหารเหลือตลอดชีวิตศาลฎีกาบอกเฮ้ยต้องลดสักกึ่งหนึ่งเลย เพราะอะไรน่าเห็นใจ นะทำไปเพราะทุกข์สาหัส อายุก็มากแล้วจะ80ก็เลยลดเหลือแค่25 ปี ติดคุกไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็ออกแล้วครับแก่ ผมว่า5 ปี 7 ปีก็อาจจะออกแล้วคิดเอาเองนะแต่คิดว่างั้นนะเพราะอายุมากเดี๋ยวก็เข้าโครงการพักโทษ พักโทษมี2อย่างพักโทษแบบโดยทั่วไปกับพักโทษแบบ VIP หรือแบบพิเศษเนี่ยแบบคุณสรยุทธ์เนี่ย ก็เป็นการพักโทษแบบพิเศษโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเซ็นให้ อันนั้นก็ออกก่อนกำหนดได้ไม่นาน ผมว่าติดไปก็อย่างมากสัก5 ปี 7 ปีผมคิดเอาเองนะคิดว่านะอาจเป็นไปได้ นะไม่จำเป็นต้องไป1 ใน 2 ใน 3อะไรหนักนะ นะครับนี่แหละครับลดโทษได้ถ้าเรา สำนึกในการกระทำความผิด นะครับการติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยโดยเฉพาะรายการทนายคลายทุกข์เนี่ยพี่น้องจะได้ประโยชน์เยอะมากเลยเนี่ยฟังแล้วเห็นชัดไหม วันก่อนมีคนหนึ่งไปยึดรถ นะครับแล้วเสร็จแล้วก็เอาเด็กมาด้วย2 คนเป็นลูกตำรวจอายุประมาณ10 ขวบเหตุเกิดที่ศาลจังหวัดนนท์มาปรึกษาคดีกับผม ผมบอกว่ารับสารภาพแล้วเขาบอกไม่เอาแล้วเขาจะสู้ก็แล้วแต่ นะเพราะพยานหลักฐานมันชัดอันนี้เล่าให้ฟังคนมาหาผมเนี่ย นะน้อยคดีที่ผมจะรับว่าความเพราะอะไรผมดูแล้วถ้าผิดจริงหลักฐานมัดผมก็กลับไปเถอะ เขาบอกเขาจะสู้ไปที่อื่นเราไม่ทำเพราะอะไรมันชัด มีรายหนึ่งนะครับเป็นคดีดังเลย ใช้บริการทางเพศเด็กอายุประมาณ 13-15 แถวแถวจังหวัดอุดรเป็นข่าวใหญ่เลย นะโอ้โหข่าวใหญ่เลย ก็มีเสี่ยคนหนึ่งเนี่ยก็ไปใช้บริการผมก็บอกโอ้โหหลักฐานค่อนข้างนั้นนะผมบอกอย่าสู้นะเขาสู้นะ โดนไป50 ปี